สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนิสาสุคนจิต นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชินวัตร จิวสิทธิกูล นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภศรแสงอินนะคะ นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี
กระบวนการขายกี่ขั้นตอนนะ กระบวนการ ขาย7ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไร การแสวงหาลูกค้า แสวงหาลูกค้า ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวัง นะเหมือนกันไหมลูกค้ากับผู้มุ่งหวังเนี่ย ข้อสองคือ การเตรียมตัว ก่อนเข้าพบลูกค้า สามล่ะ เข้าพบเลยใช่ไหม สี่ สาธิตและเสนอขายใช่ไหม ห้าล่ะ ขจัดหรือตอบใช่ไหมขจัดข้อโต้แย้ง เดี๋ยวอาจารย์จะแบ่งกลุ่ม หรือแบ่งแล้ว หกล่ะคืออะไร และเจ็ดคือ ใครตอบได้ขอให้ตอบค่ะ การติดตามผลหลังการ ขายอ่ะทีนี้เราเลือกกลุ่มกันหรือยังหรือจะให้อาจารย์จับให้ เลือกแล้วอ่ะกลุ่มที่หนึ่งใครยกมือกลุ่มไหนอยู่ฝั่งไหน ขอหัวหน้าหนึ่งคนชื่ออะไรเรา ชื่อเล่นค่ะ พีค่ะ พีอ่ะกลุ่มแรกแสวงนะกลุ่มสองอยู่ไหน ชื่อว่า รจกร เปิ้ลค่ะเปิ้ลเหรอชื่ออะไรเปิ้ลเปิ้ลหรือเปิ้ลเปิ้ล เปิ้ลอย่างนี้ป่ะ อ่ะกลุ่มที่สามอยู่ไหน ชื่ออะไรชาลิสา อ๋อต้นอ้อเอ้ยชื่อเราจริงๆว่าต้นอ้อ ต้นอ้อหรือกอแก้ว ก็ศึกษาไง ชื่ออะไรนะ นายนออายอนายใช่ไหมอ่ะกลุ่มสี่ เจนค่ะ เจนเหรอ ไอเจนเหรอ ไอเจน เจนโลจิ กลุ่มห้าน่ะ กลุ่มห้าชาลิสาใช่ไหม ต้นอ้อหรือกอแก้วไอตี้ค่ะ ของเต้ค่ะ กลุ่มหกอยู่ไหน กันสถาวรป่ะ อ่ะเจ็ดล่ะ ชมพู่อรยาอารยาหรืออรยา อ่ะทางนี้แบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้ว มีงานมาให้พวกเราทำก็คือ ทำงานตามที่เราเนี่ยได้รับมอบหมายเนาะจะให้แตกกระจาย ระดมความคิดกันเป็น Mind mapping Mind map ทำยังไงรู้ไหม ทำยังไงใครทำไม่เป็น ก็คือเขียนหัวข้อไว้ตรงกลางถูกไหมคะแล้วก็ช่วยกันแตกหาข้อมูลรายละเอียดของแต่ละประเภทหรือแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมี รายละเอียดอย่างไรมี detail อย่างไร อ่ะกลุ่มนี้ได้อะไรคะ
ขจัดข้อโต้แย้งค่ะ
เราจะขจัดกันยังไงนี่กำลังช่วยกันคิดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขจัดอย่างไรดี
ก็แบบว่า
เอางี้เรา
ถ้าลูกค้ามีปัญหาก็ตอบคำถามของลูกค้าแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ขั้นแรกก็คือต้องกำหนดปัญหาก่อนใช่ไหมว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอย่างไรแล้วเราจึงจะใช้วิธีการแก้ปัญหาให้ลูกค้าใช่ไหมเช่นลูกค้าพูดในเรื่องของคุณภาพใช่ปะ คุณภาพของคุณมันดีแค่ไหนเราก็ต้องมีหน้าที่ทำไม อธิบายให้ลูกค้าเนี่ยเห็นว่าสินค้าของเรามีคุณภาพจริงๆหรือเปล่าถูกปะ ใช่ไหม
ไปนี่เหมือนกันเพื่อ
คนฟังอาจารย์นะคะการเตรียมตัวก่อนเข้าพบลูกค้าเราเตรียมยังไง คะหนึ่ง เราเตรียมยังไง ศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจที่ลูกค้าทำก่อน เราต้องทำความเข้าใจก่อนใช่ไหมว่าธุรกิจหรือลูกค้าที่เราจะเข้าไปเนี่ยเขาเป็นยังไงใช่ไหมเพื่อที่เราจะเตรียมตัวในการเข้าพบได้ อะไรอีกเราควรจะรวบรวมข้อมูลของลูกค้าไหม วิเคราะห์ก่อนที่จะเข้าพบไหมเช่นอะไร วิเคราะห์ในเรื่องเพศไหม สมมุติว่าผู้ชายกับผู้หญิงเราขายผ้าอนามัยให้ผู้ชายได้ไหมไม่ได้ เนี่ยแหละเราต้องวิเคราะห์ก่อนการศึกษาก็สำคัญไหมเราต้องวิเคราะห์เนาะก่อนเข้าหาลูกค้ารายได้ ค่าใช้จ่ายของเขาใช่ไหมอะไรอีก ฮะ ความชอบของลูกค้าอย่างบางคนชอบแบรนด์เนมบางคนไม่ชอบแบรนด์เนม เหมือนบางคนเราชอบเอลลอยบางคนชอบโอเวอร์ไซส์อย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาข้อมูลรวบรวมตรงเนี้ยของลูกค้า การเตรียมตัวก่อน ไอ้นี่ก่อน ชื่อกลุ่มไอ้ชื่อ
ตอนสั่งเบียร์ตั้งแต่หมดแล้วเนี่ยลูกค้าไม่รับสาย
เลยกระบวนการขายมีกี่ขั้นตอน 7ขั้นตอน 7ขั้นตอนขั้นตอนที่1คืออะไร ฮะ
การแสวงหา
โอ้ใจ แสวงหาผู้มุ่งหวังใช่ไหม การแสวงหาก็เหมือนการที่เราเนี่ยไปหาลูกค้านั่นเองรายชื่อลูกค้าไหมหรือว่าข้อมูลต่างๆของลูกค้าเนาะเขาเรียกว่าการแสวงหาลูกค้าไหนใครได้หัวข้อที่1ยกมือขึ้นแพนกล้องไปที่เพื่อนสิ เราให้สรุปให้อาจารย์ฟังหน่อยที่พวกเราช่วยกันระดมความคิดเนี่ยการแสวงหาผู้มุ่งหวังเนี่ยมีวิธีอะไรบ้างและมันคืออะไร เราอธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อยสิ
การแสวงหาผู้มุ่งหวัง เราต้องวิเคราะห์จากเงิน อายุ ความต้องการ สุขภาพ และอำนาจในการ
ตัดสินใจซื้ออันนี้คือเกณฑ์การพิจารณาถูกไหมคะ
ตัดสินใจครับ ครับ
ที่เราจะไม่เสียเวลาถูกไหมถ้าเรามีเกณฑ์พวกนี้เรารู้แล้วลูกค้าต้องการไหมเนี่ยเราเดินเข้าไปเลยถ้าลูกค้าไม่ต้องการเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฆษณาให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องการถูกปะ ไม่งั้นจะเสียเวลาเราหรืออะไรอีกความต้องการเงินมีไหมถ้าไม่มีเงินเราจะไปเสนอขายเพื่ออะไรถูกปะ อำนาจตัดสินใจซื้ออย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหม
ครับ
อะไรอีกนะโอกาสในการเข้าพบใช่ไหมแล้วก็เงินแล้วอะไรอีกอายุอะไรที่เราหาข้อมูลกันมา แล้วยังมีอะไรอีกนะผู้มุ่งหวังกับลูกค้าเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันครับ
ผู้มุ่งหวังคืออะไร
ผู้มุ่งหวังคือลูกค้าในอนาคตครับ
แต่ลูกค้าก็คือ เป็นลูกค้าแล้วเพราะว่าเราเนี่ยมีการจูงใจให้จากผู้มุ่งหวังกลายเป็นลูกค้าโอเคอันนี้ก็คือได้ข้อสรุปแล้วในหัวข้อที่1โอเคค่ะนั่งลงได้ต่อไปหัวข้อที่2คืออะไรช่วยกันตอบ
ผู้มุ่งหวังใช่ครับผู้หวังในอดีต
เตรียมตัวถูกไหม ก่อนที่เราจะเข้าพบเราต้องมีการเตรียมตัวก่อน ขั้นตอนที่2เนี่ยการเตรียมตัวก่อนเข้าพบ ไหนใครได้การเตรียมตัวก่อนเข้าพบ ข้อ2อ่ะไปที่เพื่อนเลย มาดูการเตรียมตัวก่อนเข้าพบลองสรุปให้อาจารย์ซิมันคืออะไร
ขั้นตอนของกระบวนการขายที่ต่อเนื่องจากการแสวงหาผู้มุ่งหวัง
เมื่อเราเนี่ยมีการแสวงหาจากกลุ่มแรกใช่ไหมขั้นตอนต่อมาก่อนที่เราจะเข้าพบได้ก็ต้องมีการเตรียมตัวทั้งการวิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมที่เราหามาวิเคราะห์อะไรบ้าง
ใช่ วิเคราะห์จากเพศค่ะ เพศหญิงเพศชาย วิเคราะห์จากอายุ วิเคราะห์จากรายได้ วิเคราะห์จากการศึกษา แล้วก็วิเคราะห์จากอาชีพ
แล้วต้องอะไรอีกคะ หลังจากวิเคราะห์แล้วเราก็อาจจะมีการรวบรวมข้อมูลพวกนี้เนาะเพื่อเข้าในสู่กระบวนการที่3ต่อไปก็คือ กระบวนการอะไรกระบวนการที่3การเข้าพบ
การเข้าพบ
เตรียมตัวแล้วก็ต้องเข้าพบ ไหนใครได้ข้อที่3ขั้นเข้าพบลูกค้าอ๋ออยู่นี่เองสวยสวยที่สุด อ่ะสวยอยู่ตัวเดียวแหละเลข3การเข้าพบลูกค้าลองสรุปให้อาจารย์ฟังได้ที่เห็นกลุ่มนี้ถกเถียงกันมากเลยแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรที่เราหามา เข้าพบก่อนที่เราจะเข้าพบลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องแนะนำชื่อแท้เรียงนามก่อนใช่ไหมชื่ออะไรมาจากไหนมาทำอะไรเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้ใช่ไหม แล้วแนะนำตัวเสร็จแล้วอะไรต่อ
การเข้าพบ โดยอ้างถึงบุคคล
อ้างถึงบุคคลเช่นไอ้ ฉันไปขายของให้กับพ่อคุณมานะอย่างเงี้ยเขามีการ ทำไมพ่อคุณเนี่ยมาซื้อสินค้ากับฉันคุณเนี่ยจะซื้อสินค้าจากฉันไหมก็เหมือนแบบ สนิทใกล้ชิดกันนึกออกไหมใช้โอกาสในความสนิทสนมเนี่ยในการตีสนิทที่จะขายของให้กับลูกค้าแล้วอะไรอีก
การเข้าพบด้วยการยกย่อง
ยกย่องคุณลูกค้านะเคยไปโฮมโปรไหม
เคย
คุณผู้หญิงคะคุณผู้ชายคะเนี่ยเป็นการยกย่องเป็นไงเราเป็นผู้ซื้อเนี่ยเรารู้สึกทำไม
เข้าใจ
รู้สึกชื่นใจใช่ไหมที่เขาให้เกียรติเราอะไรอีก
การพบโดยใช้ สินค้านำเสนอ
การใช้โดยการพบโดยการที่เราเนี่ยบุกเอาสินค้าที่เราจะไปขายเนี่ยเสนอก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำอย่างมากเพราะลูกค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นของจริงถูกไหม อ่ะ